My own adrenaline, yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
เคครับก็กลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านตอนนี้เราในช่อง Sun 2X TV นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น map Block Obby ที่แบบมันเป็นกล่องสุ่มอาวุธนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันอะไรเนี่ย มันจะตอนเราเข้ามามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอ้ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันมีเวลาได้อะทุกคน50นะ50วิ เรามาสุ่มอันแรกกันเลยดีกว่า เราได้เลย วิ่งเร็วอ่ะไอ้กระโดดสูง อ๋อ อะไรตรงนั้นอ่ะ <laughs> อ๋อเราอยู่ฐานนี้ก่อนดีกว่า เฮ้ย ว้าว สุดยอดไปเลยโอ้อะไรวะนั่นอ่ะ ผมสามารถกระโดดสูงได้เมื่อมีคนที่แบบวิ่งเร็วหรือว่าใครจะมาใส่เดี่ยวผมสามารถกระโดดให้สูงได้ โอ้โหเวลา โอ้โหเวลา2 นาที 8 นาที ไม่รอดครับทุกคน โอ้ผมเกลียดปืนนี้ เดี๋ยวมันยิงผมผมสลายหายตัวไป หรือเปล่า ไม่อันนี้ต้องเป็นของเราเพื่อน โทษทีเพื่อน อันนี้ต้องเป็นของเรา มันมีอันนี้ตรงกลางด้วยเนาะเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอันนี้ ไม่ได้แอมผมหรอก แตกหนึ่งครับทุกคน เฮ้ยเอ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 ้ย มาอย่างเนี้ยทุกคนผมอยากได้ตรงนี้ ผมเข้ามาผมก็เล่นแบบนี้ไปเรื่อยเลยนะ ชื่อเมปอะไรก็ไม่รู้ล็อกไปส่งกับเด็ก ไม่ <laughs> กับฐานกันเหนื่อย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจอจิ๊บจิ๊บกับฐานก่อน เฮ้ยเวลาเรากลับฐานมันมีบอกด้วยว่าฐานเราอยู่ตรงนี้ อันนี้ไม่ได้เอ็มหรอก เกือบได้เป็นปะเน่าแล้ว ยังไงมาเนา ดูนะครับว่าผมจะได้อะไร จึ๊บ อะไรเนี่ย ว้าว มีดโคตรสวยเลย ว้าว มีดมันก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> คือแบบได้มีดโคตรสวยอะครับทุกคน มีดจุดสลัดปะล่ะ ก็มาดิครับ ก็มาดิเอ้ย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  อันนี้ <laughs> ไม่ได้แอมหรอก ตกนะตกนะ <laughs> เอาไม่ฟันไง เอา เกมค้างเกมมิ่ง สุดยอด เอา โอเค ผมได้อะไรเนี่ย อะไรวะเมื่อกี้ เหมือนนักรบเลยมัดครับ ผมได้เหมือนเป็นอะไรไม่รู้ เหมือนเป็นมีดของสมัยโบราณหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับทุกคน หัวร้อนเกมมิ่ง นี่ โอ้ อะ ตรงไหนยิงวะ คือแบบแตกเลยอะ ทุกคน โอ้ยอันนี้อะไร200 Robux ไม่มีตัง ผมจะอยากได้อันต่อไปมันต้องใช้เวลาสินะ <laughs> โอ้ยเหี้ยก็นานเลย ทุกคนครับคลิปนี้ขออภัยนะครับถ้ามีคำหยาบ ซุ้ม ได้อะไร ไม่ได้ขวาน ฮะขวานไปไหนวะ ฮะ มันสามารถปาได้อะ ผมปาไม่ได้นี่เนี่ย ทุกคน ผมเป็น
เด่นฝนพรางพำช่ำเย็น เยี่ยมยุทธภูมิสงครามมีนายจันหนวดเขี้ยวและคือนามรวมพวกขึ้นทวงถามหาความเป็นไทย นิมนต์พระอาจารย์ธรรมโชติสละละทิ้งบทเป็นมิ่งขวัญกำลังใจ หวังต่อกองทัพพม่าทั้งน้อยใหญ่ที่ข่มเหงน้ำใจบนฆ่าเด็กผู้หญิง บางระจันเขารวมกันเป็นหนึ่งมีตนเป็นที่พึ่งยอดนักสู้เมืองสิงห์
เหมือนผมไม่เห็นนะ นะ มีเป็นไหนวะ คือมันต้องหันตรงๆแบบนี้อ่ะแล้วก็ว้าย มาดิ นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะมาเอาผม มีซามูไรเหรอฮะ เจอขวานของคนไทยหน่อยดิ มาถิมาถิมันดิ โดนปะ โอ้โหไปตรงนู้นเลยเหรอ คนดูดูตัวอะไรวะเมื่อกี้ แตกหนึ่งครับ ฟิวปั๊บมันไปตรงนู้นอีกแล้วเหรอ คือแบบนานี้ ผมไม่มีวันตายครับเพราะว่าผมอะสุดยอดของประเทศไทย เกมเม่ง ผมคือนักรบของประเทศไทย
Hello.
อ้าวมาเลยครับ ผมก็แบบเป็นนักรบของคนไทยอะครับ อะไรวะเนี่ย ธนู ว้าวธนูโคตรกากเลยครับ <laughs> อุ้ย
เด่นฝนพรางพำช่ำเย็น เยี่ยมยุทธภูมิสงครามมีนายจันหนวดเขี้ยวและคือนามรวมพวกขึ้นทวงถามหาความเป็นไทย นิมนต์พระอาจารย์ธรรมโชติสละละทิ้งบทเป็นมิ่งขวัญกำลังใจ หวังต่อกองทัพพม่าทั้งน้อยใหญ่ที่ข่มเหงน้ำใจบนฆ่าเด็กผู้หญิง บางระจันเขารวมกันเป็นหนึ่ง มีตนเป็นที่พึ่งยอดนักสู้เมืองสิงห์
ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย
Hello, it's me. Hello, it's me.
หรือว่า อีก2 นาทีจะได้อีกอันหนึ่งแล้ว ดูที่ว่าผมจะได้อะไร ไม่ธรรมดาที่ฟันได้เร็ว นานี้ ผมฟันผมไม่มีอะไรนะ ดูดิ ทุกคนดูนะครับผมฟันก็แบบปกติดีอะ อู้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  ไม่ ใส่เดี่ยวได้นะใส่เดี่ยวได้นะอะ อะไรวะ สุดยอดเกมมิ่งในโคตรโหด มันต้องกดนานๆมันจะได้ไป3 ดอก จึ๊บ ฮึบ3 ดอก3 ดอก มันเป็น3 ดอกวะ เนี่ยมันเป็นแค่ดอกเดียว นี่ มันเป็นแค่ดอกเดียวอะครับทุกคน เฮ้ยอะไรวะ มาดิชื่ออะไรอะเค เอ้ยมันได้เหมือนกันอะ มาดิ มาดิ โอ้ย เจอมีดเจอมีด ผมเล่นในโทรศัพท์โคตรยากเลย มันยิงไม่ได้วะ นี่แหละนี่แหละนี่แหละ ฮันนี่มาเลยครับ จะดีทำไมเบคอน หืม นี่ทำไมนี่ทำไมอ๋อ และไก่อ่ะ เพลงมาลิขสิทธิ์บอฮูมเหมือนกัน นี่4 นาทีครับนี่อันนี้จะได้แล้ว ขอร้องครับขอร้องผมขออันนี้ ขอหน่อยขอหน่อยขอร้องอ่ะขอร้องขอร้อง ต้องสู้กันตายใช่ไหม กูเกลียด <laughs> อะไรวะ <laughs> คืออย่างวะ อันนี้คืออะไร อ๋อดาวกระจายพิซซ่า เช็ดแค่ อะ อ๋อมันแบบ คือเหมือนมันได้เป็นลิงจาหมดเลยแหละ อันนี้เหมือนกระบองเหล็กอะทุกคนแบบ มันติด2อันอะแล้วก็แบบจ๊อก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  อันนี้แบบทุเรศ ทุเรศจริงๆ จ้า ดาวกระจายมาแล้วจ้า สักหน่อย สักหน่อยพิกเซอร์พิกาชาง ซื้อไม่ได้เงินไม่มีฮึ มันเก็ตเร็ก เก็ตเร็กดูดเก็ตเร็ก เก็ตเร็ก อันนี้หัวร้อนจริงนะ เอ้า อันนี้ <laughs> ได้ของแม่มาของแม่ให้ยืม อะไรวะ ฮะ ฮะแล้ว ยังไงเกินไข่ ระบาย แค่นี้ โอ้ยระเบิดระเบิด ไอ้บ้าเอ้ย แม่จ๋าไม่ให้ทำไมเนี่ย คือมันสามารถระเบิดใช่ไหม <laughs> ขยับไปที่มัน นะเอาไง <laughs> หนึ่งคิวของผม <laughs> ไม่ โอ้แสได้ของเทพเทพทู หนึ่งคิวของผม โอ้ หนึ่ง สอง ฮะ ผมโป้เนี่ย ทุเรศอ่ะ เฮ้ยกลับไปร่างเดิมดิ ก็มันทุเรศ โอ้โคตรทุเรศเลย กลับไปร่างเดิมแม่ แม่จ๋า เสื้อพิคัชชายนะ ผมเก็ตเรกกับเสื้อพิคัชชา เก็ตเรกมากเก็ตเรกมากขอสักหน่อยขอสักหน่อย ขอสักหน่อยกลับไปร่างเดิมแล้วขอสักหน่อย มาทางนี้มาทางนี้ อู้ สุดยอด อ่ะอันนี้เป็นครั้งสุดท้ายครับทุกคน ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วแล้วผมก็จะปิดคลิปแล้ว ผมงอน ถ้ารอบนี้ผมตายคือแบบจบคลิปเลยครับ มันได้มีดไม้แล้วก็มีดนี้ มันไม่เหมือนกันตรงไหนวะ อ่ะไหนดูดิ มันก็ปกติ ถ้ารอบนี้ผมตายผมจะกลับบ้านแล้วก็จบคลิปไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคปิดคลิปไป โอ้ โอเคปิดคลิปเลยละกันผมไม่ชอบที่มันเป็นแบบนี้ จุ๊บ โอเคก็ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเขียนชื่อเกมให้แล้วก็ลองไปค้นหา ใน Roblox ดูนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่อยากให้ผมกลับไปเล่น Free Fire นะครับ คลิปนี้ลองบวก1มาถ้าบวก1ประมาณ1คน2คนนะครับ ผมก็จะกลับไปเล่นก็ได้ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมไปละ บ๊ายบาย จ๊กยู